สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้สิพาแม่ไปเก็บเห็ด หลังจากที่ป่นปลาค่อสู่แม่กินแล้วเลยชวนแม่ย่างเข้าป่าไปหาเห็ดครับ ป่าอยู่บ่ไกลจากบ้านเฮาครับ ที่จริงก็อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ เป็นป่าที่เป็นมูลของปู่ครับ หรือว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่ามรดกจากปู่เว้าง่ายๆว่ามีป่าส่วนโตครับ แต่ว่าเก็บเห็ดบ่ทันเพิ่นจักปี
เกิดอยู่ในป่า เอาสิเลยบ่แม่
เอาที่แหละแม่ก็ปลูกต้นยางก้อนนี่ค่ะ
ย่างไปกับแม่สองคนครับ ย่างกันไปกะโซกันไปเรื่องราวสมัยเก่า ป่านี่ตะกี้โฮกโฮกเดะครับ แม่เลาก็เลยจ้างคนมาถาง แล้วแม่ก็ซื้อต้นยางมาปลูกพร้อมเดะครับ แม่บอกว่าปลูกต้นยางแล้วเห็ดมันสิขึ้นดีกว่าเก่า ย่างไปย่างมาเห็นบุญรอดครับ บุญรอดนี่เป็นรุ่นน้องสมัยเรียนประถมนำกันอยู่บ้านสะอาดนาดีครับ ก็เลยถามบุญรอดว่าหมานบ่น้อ บุญรอดบอกว่าบ่หมานครับ
โอ้
โอ้ก็ได้เบ็ดนี่แท้มาเบิ่งแหน่หมานบ่บุญรอดหมานบ่
มาแต่ไส บ่บ่
บ่ได้เลยบ่
มันบก
มันสิมันขึ้นบ่ฮะแต่เก่าเห็ดกอเดะนี่โพนนี่แม่นบ่
ถ้าออกแล้วได้หลวงมันสิเกาะออกไปให้ปวก
ตั้งแต่น้อยๆผมมักเก็บเห็ดหลายเดะครับ ชวนแม่ไปเก็บเห็ดเบิดมื้อเบิดวัน แต่ว่าตั้งแต่ใหญ่มานี่ไปเรียนอยู่ร้อยเอ็ดบ่ได้เก็บอีกจักเทื่อ จนจำบ่ได้แล้วครับว่าเห็ดเกิดหม้องใดแหน่
มันสิเกิดเฮ็ดดินเฮ็ดน้ำมาอยู่ซั่น
ย่างลงไปนากับแม่อากาศดีหลายครับ เห็นหญ้าสีเขียวๆ งัวก็เล็มหญ้าอยู่ซื่อๆ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วผมคือสบายใจคักแท้ เว้าสู่แม่ฟังครับว่าผมเห็นคลิปหนึ่งเขาเจ้าเอาเห็ดระโงกเฒ่าไปฝังดินไว้ แล้วมันก็กลายเป็นเชื้อเห็ดอีหลี หลังจากนั้นทุกปีเขาเจ้าก็ได้เก็บเห็ดระโงกทุกปีเลยเดะครับ แม่ก็เลยบอกว่าแม่อยากลองเบิ่งครับ
เสียเห็ดมันบ่ขึ้นเด้อแม่
เอาบ่
มันบ่บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น
เอา
ฮอดแล้วเด้อครับเถียงนา เถียงนานี่สิติดกับนาติดกับป่าครับ อันนี้สร้างขึ้นมาตามใจแม่เลยครับ เพราะว่าแม่เพิ่นมักมานั่งเล่นอยู่เถียงนา มากินข้าวป่า มานั่งสมาธิ มานอนเว็นก็อยู่เถียงนานี่ล่ะครับ อยู่เถียงก็เลยมีทุกอย่างเลยครับส่ำเรือนหลังหนึ่งเลย แต่บรรยากาศดีคักอีหลีครับ เหลียวเห็นข้าวอยู่นาบ่ครับ ปีนี้ข้าวงามงามครับ ออนซอนข้าวนาเจ้าของ ได้เวลาเข้าป่าหาเห็ดแล้วเด้อครับ แต่ว่าอย่างแรกเราต้องหาเสียมก่อนครับ ก่อนเข้าป่าทุกคนเบิ่งอันนี้ครับ
หาปล่อยมันไว้เฮียนบ้านมัน
บ้านเฮาเนี่ยมักเอาเสียมสอดไปใต้เถียงนาแบบนี้ครับ
เอาเฮ็ดหอยได้ลูก
แต่ว่าแม่ยายนางมีเสียมหลายแรงครับ จนว่าได้หัวขวนกัน แม่บอกว่าช่วงพายุที่ผ่านมาเถียงนาเฮาบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าต้นไม้คอยบังแล้วก็ต้านลมไว้ครับ
อันล้มๆพายุมาน่ะแม่
อ๋อ
บ้านเตี้ย
แม่เป็นคนมักปลูกต้นไม้มักปลูกผักครับ แล้วก็ในสวนเฮาเนี่ยมีผักหลายแรงครับ แม่ปลูกไว้เบิดเลย ทั้งบักพริก บักแตง บักเขือ บักอือ มีครบทุกอย่างเลยครับ เบิ่งอันนี้ครับ กล้วยแม่งามหลาย กล้วยอันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่ากล้วยอีอ่องครับ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่ากล้วยน้ำว้า
ที่บ่เหลือ
โอ้ ยมีนางมาปลูกกล้วยงามแท้แม่นั่นล่ะ
มันงามอยู่แต่ว่ามันห่มมันก็เลยโตเหี่ยว
งามคักแท้ ป๊าด เฮ็ดต้นงามๆ กล้วยอีอ่องบ่แม่
บ่อีหอง
ป๊าด
เห็นข้างๆหัวน้ำบักจับนี่บ่ครับ ปกติแล้วเห็ดปวกสิขึ้นหม้องนี้ทุกปีเลยครับ แล้วก็แต่ละปีนี่ได้หลายแรง ปีนี้ก็ได้หลายครับ แต่ว่ามื้อผมมานี่มันหล้าแล้ว มันจักสิมีบ่บุครับเดี๋ยวลองย่างเข้าไปเบิ่งก่อน
เอาแม่ระวัง น้ำได้เล็กน้อยเด้อ แต่มันขึ้นนำจั่งใดน่ะ
นี่แล้วลูกนะแม่นเบิดเดะนี่
น้ำสิขึ้นเบิดเลยบ่
แม่นขึ้นเบิด
ขึ้นให้เป็นบุญแหน่เด้อ
ข้ามหัวน้ำบักจับไปก็เป็นป่าแล้วเด้ครับ สาธุเด้อให้ลูกพ้อเห็ดปวกจักดอกแหน่เด้อ พอได้กิมเป็นกะไส จะแม่นลูกท่ามาหลายปีคักซะ
แล้วก็ปลูก
ย่างไปก็เคลียร์ไปครับ เคลียร์ไปโดนเติบครับบ่พ้อเห็ดจักดอก จนว่าสิค่ำถิ่มซื่อๆ แม่ก็รู้โตนลูกเด้ครับ แม่ก็เลยบอกเจ้าที่ว่า ให้ลูกเห็นจักดอกแหน่ ให้ลูกได้กิมแหน่ดอกเดียวก็เอาดอก เอ็นดูแม่ครับ อยากให้ลูกเก็บเห็ด ขอแค่ดอกเดียวก็ดีใจละครับ พอให้คืนนี้นอนหลับฝันดี
เดี๋ยวไปบานเพอเวอร์จักดอกหนึ่งให้กี้ให้นอนหลับฝันดี
เนาะ เฮ็ดปวกตาบแม่เอ๋
ครับ ขอดอกหนึ่งให้ฝันหลับฝันดีก็พอ
ดอกเดียวก็เอาดอก
ผมก็เลยยกมือบอกเจ้าที่ครับว่าให้ลูกเห็นเห็ดจักดอกแหน่เด้อ แต่ในจังหวะนั้นผมได้เซาเก็บเห็ดเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมยกมือขึ้นปุ๊บย่างไปปั๊บงูฟงดงออกมาเลยครับ ฮ้องเสียงหลงเลยสะเดิดสะเดอไป แม่ก็เป็นห่วงครับฟ้าวมาจับมือผมไว้ เพราะว่าแม่เลารู้ว่าผมย้านงูครับ ปู่เพิ่นก็สิมาบอกล่ะครับว่าค่ำแล้วให้พากันออกจากป่าเด้อบ่มีเห็ดดอก สรุปมื้อนี้เก็บเห็ดบ่ได้จักดอกเลยครับ เสียดายหลาย กว่าสิมีเวลามาเก็บเห็ด มาฮอดก็เบิดยามมันจ้อย
ต้นนั้น ก็ไผ่หวาน
ทางแม่เลาก็ลิโตนลูกเดะครับ ก็เลยหาแนวอยากให้ลูกได้ครับ ชวนลูกไปเบิ่งหน่อไม้หวาน แม่บอกว่าหน่อไม้หวานนี่กินสดได้ครับ แม่เลาก็พยายามเคลียร์หานะครับ แต่ว่าก็บ่มีคือเก่า เอ้า
เนี่ยมันก็ยำได้
มื้อนี้เป็นหยังคือบ่หมานคักแท้เนาะ
เป็นไงน่ะ
อันนี้ผักอิหยังนี่แม่
นี่บ่
ครับ
ผักโสมตัว มันสิปลูกง่าย
อุ๊ย เอามาจากเกาหลีอีหลีต้นนี้ล่ะ เอาไหนมาจากเกาหลีมาให้แม่ปลูก ขึ้นอีหลีเนาะ
คืนเฮา
แซ่บบ่แม่
แซ่บจืดๆกับป่น
กินกับหยัง แม่นบ่
กับซุนหย่อนไม้ ยำมึงเป็นหยัง
บ่ยำได้บ่
บ่ได้
มันผักขอนบ่ทันฮอดยามเนาะ
บ่ทันฮอดยาม ตกเด้อลูกเอ้ย
โอ้เป็นตาป่าโอ้เป็นตาป่าหลายอีหลี
หลังจากที่บ่ได้เห็ดแล้วก็บ่ได้หน่อไม้พร้อม ก็เลยชวนแม่ย่างลงทุ่งครับ อันนี้เป็นนาเฮาครับ เรือนเฮาสิปลูกข้าวกินเองทุกปีครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าข้าวมันสิแซ่บกว่า ปีนี้ข้าวงามหลายคักอีหลีเดะครับ เหลียวไปทางใดก็เขียว ออนซอนคักอีหลีครับ
สามบ่มีหยัง
ตะกี้เนาะ ไทยหลังจะเป็นไร่กกทัน
อือ
ที่ที่เฮาดำ
ยังยังอยู่
ดำนาแล้วแล้วลูกยันกับปิงแหม
เออนั่นล่ะ ยังยังอยู่กับพันแม่น
ปิงหลายๆอยู่หั่นนี่เนาะ อ๋อ เทิงดำนาเทิงย้านปิงเทิงย้านแม่ด่าจักสิเอาอิหยังก่อน
ถ้าเป็นช่วงนี้สมัยตอนเด็กน้อยอยู่ ตอนนี้ผมก็สิไปหาใส่เบ็ดครับ เลิกเรียนมาก็สิไปหาก่นขี้ไก่เดือนแล้วก็ไปใส่เบ็ด ส่วนมากปลาที่ได้สิเป็นปลาข่อกับปลาเข็งครับ เห็นข้าวงามๆแบบนี้พี่สะใภ้ผมเป็นคนหว่านข้าวเดะครับ เก่งคักบ่ ย่างไปก็เริ่มค่ำแล้วเด้อครับ อยู่ทุ่งโดนจนว่าบ่อยากขึ้นบ้านเลยอากาศดีหลาย ถึงมื้อนี้สิบ่ได้เห็ดแล้วก็บ่ได้หน่อไม้ แต่ว่ามื้อนี้ผมมีความสุขหลายครับ ได้ย่างลงทุ่งกับแม่ ได้คุยกันกับแม่ แล้วก็อยู่กับบรรยากาศบ้านเฮาแบบนี้สบายใจหลายหลายครับ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ